อ่ะ
อืม
เจ้าทรงเจ้าทรงบิกกี้ไปโฆษณาบ่มาข่อยส่งยูกิ
อยู่
ยูแข่งโฆษณาแข่งและยูลูก
นี่
อุ้ยมันคือการแต่พี่น้องจะสับสนนะค่ะปั๊บสวรรค์กับหน้าโลก
นี่ สวัสดีครับท่านลุง
ฟาไลท์ใช้นิดเดียวปากสะอาดค่ะพี่น้องใครยังไม่ เอฟ นะคะกดนอนหนูหนึ่งแม่นบ่แม่
แมนค่ะ
นอนหนูหนึ่งมาเลยนะคะพี่น้องและระบบสิดูพี่น้องจุ๊บเข้าไปเลยนี่ค่ะ
นี่บิกกี้เบาดู
ค่ะ
<laughs>
ค่ะอีหยัง
อันขอแบบดนดนตรีแบบ เอ็ม ซี นะคะมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ได้อารมณ์
อีนี่มันคือหมาเนาอยู่ข้างข้อกลางเถอะ
คือขาสี่เกเร
มู มูที่แห้งไหม เอาดนตรีเอฟดนตรีเอฟมา
เอาแม่ เออ
อุ้ยดนตรีคือร้อนเทเม
เอามาคือเปิดตัว
โย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีกล่องสุ่มมาให้เอฟกัน พิมพ์นอนหนูตามด้วยเลขหนึ่งกล่องสุ่มนี้จะใส่หมาเน่า อ๋อไม่ใช่นะคะ
ไป
วาย หมาเน่าใส่เลย
เออ
เป็นน้ำเจ้านั่นแหละเม
โทรศัพท์ใส่โทรศัพท์
โทรศัพท์ยาสีฟันเงินหาร้อยอีหยัง
ค่ะ กล่องสุ่มนี้อาจจะได้โทรศัพท์หรือว่าได้เงินสดจำนวนห้าร้อยบาทแล้วก็ได้ยาสีฟันพร้อมสบู่
พี่น้องกล่องสุ่มนะคะราคาห้าร้อยบาทกดนอนหนึ่ง โอ้ยกดกดนอนหนูหนึ่งมาโอ้ยสะล้วนแล้วกดนอนหนูหนึ่งมานะคะพี่น้องแล้วระบบสิริพี่น้องจุ๊บเข้ามาเลยนะคะรับรองว่าสินค้าของเราคุ้มราคาห้าร้อยบาทแน่นอนค่ะ
นอหนู
นี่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 
ใช้สิคะแล้วคุณจะรู้
ย่างคือเขาดู ย่างคือเขากันน่ะ ย่างคือเขาเพื่อกันน่ะ
อย่าลืมนอนหนูตามด้วยเลขหนึ่ง
เอ๊บ ดูฟันพรีเซนเตอร์ได้เลยนะคะอยากจะบอกว่า ขาวกว่าเม็ดข้าวโพดนิดนึง รอเล่นนะคะ ฟันพรีเซนเตอร์ขาวมากและคุณผู้ชมใครได้ใช้แล้วก็ขาวเช่นเดียวกัน
อย่าลืมถ้าสนใจนอนหนูตามด้วยเลขหนึ่ง เป็นกล่องสุ่ม
อะ เป็นยังไงก็ยิ้มนาลา
ญาติเราบ่โอนมือนี่
เอาแล้วมาโอนเมื่อนี้จิ
เอาโอนมือนี่โอนมือนี่
ใช้สิคะ
ยังมันอย่างยางน้ำเนาะ
โอ้